ระบบท่อส่งน้ำมันของบริษัท Colonial Pipeline ทางฝั่งตะวันออกของสหรัฐอเมริกา ถูกโจมตีโดยการปล่อยแรนซัมแวร์หรือมัลแวร์เรียกค่าไถ่ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทำให้ท่อขนส่งน้ำมันยาวกว่า 8,000 กิโลเมตร ไม่สามารถจ่ายน้ำมันให้กับประชากรในหลายเมืองได้ ทำให้ Colonial Pipeline บริษัทผู้บริหารท่อส่งน้ำมันรายใหญ่ของอเมริกา ต้องจ่ายเงินคริปโตเกือบ 160 ล้านบาท เพื่อแลกกับการเปิดระบบท่อส่งน้ำมัน หลังจากถูกโจมตีทางไซเบอร์ และภายหลังมีข้อมูลที่ชี้ว่าแฮกเกอร์ที่อยู่เบื้องหลังแรนซัมแวร์นี้มีความเกี่ยวข้องกับยุโรปตะวันออก และอาจเป็นไปได้ว่าอยู่รัสเซีย อีกด้านหนึ่งก็อาจมีความเป็นไปได้นะคะว่า อาจเป็นฝีมือของกลุ่มอาชญากรที่ชื่อว่ากลุ่มดาร์กไซด์เลียนแบบตัวละครโรบินฮูดนำเงินค่าไถ่ไปแบ่งให้องค์กรการกุศล โจมตีหลายชาติตะวันตก ประเด็นการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ จึงเป็นอีกหนึ่งในหลายประเด็น ที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงของการพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก ระหว่างนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกา และนายวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำรัสเซีย ที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เชื่อได้ว่าทั่วโลกค่ะต่างจับตามองการประชุมสุดยอดเจนีวานะคะ ที่จะมีการพบกันครั้งแรกระหว่างนายโจไบเดนผู้นำสหรัฐอเมริกา และนายวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการพบกันครั้งแรกนะคะ หลังจากที่นายโจไบเดนนั้น รับตำแหน่งเป็นผู้นำของอเมริกาด้วย และก็เป็นการพบกันในช่วงที่เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาและก็รัสเซียนั้นค่อนข้างที่จะตกต่ำเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ แต่ว่าหลังจากที่มีการหารือผ่านไปบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ได้ชื่นชมที่ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกัน แม้ว่าจะมีประเด็นทั้งในเรื่องของความที่เห็นต่างอยู่บ้างค่ะ อย่างเช่นกรณีเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะ ความมั่นคงทางการทูตนะคะ รวมไปถึงกรณีการโจมตีทางไซเบอร์ด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการกล่าวถึงในเรื่องของสถานะผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรที่ชัดเจนที่ทางทั่วโลกนั้นจับตามองอยู่ด้วยค่ะ ในการประชุมไบเดนได้ถามปูตินว่าเขาคิดอย่างไรหากระบบขนส่งน้ำมันของรัสเซียถูกแรนซัมแวร์โจมตีบ้าง โดยไบเดนต้องการที่จะสื่อถึงกรณีที่ระบบคอมพิวเตอร์ของระบบท่อส่งน้ำมันของ Colonial Pipeline และเรียกร้องให้รัสเซียจัดการกับอาชญากรทางไซเบอร์อย่างจริงจัง ไบเดนย้ำกับปูตินว่าหากรัสเซียยังฝ่าฝืนข้อกังวลต่างๆของสหรัฐที่มีเรื่องการคุกคามทางไซเบอร์รวมอยู่ด้วย ทางสหรัฐก็พร้อมที่จะตอบโต้ ขณะที่รัสเซียปฏิเสธการอยู่เบื้องหลังการโจมตีทางไซเบอร์ในสหรัฐ และมองว่าต้นเหตุอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็อาจจะมาจากฝั่งอเมริกาด้วยเช่นกัน แม้จะมีการพูดคุยประเด็นที่อ่อนไหวและตึงเครียดตลอด 3 ชั่วโมง
A relationship that has to be stable and predictable.
แต่ไบเดนเน้นย้ำว่า
And we should be able to cooperate where it's in our mutual interest.
ไม่มีการพูดจา ข่มขู่กันเกิด ขึ้น และดำเนินไปอย่างสร้างสรรค์
And where we have differences,
На мой взгляд, все-таки с обеих сторон было продемонстрировано желание
ขณะที่ปูตินก็ย้ำว่าไบ เดนมีความเป็นมืออาชีพ
понять друг друга и искать пути к сближению позиций.
และมีประสบการณ์ทางการเมือง โดยภาพรวมการหารือในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างยอมรับความเป็นมืออาชีพซึ่งกันและกัน การพบหน้ากันระหว่างผู้นำสหรัฐอเมริกาและรัสเซียทำให้ประเด็นการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์มีความชัดเจนขึ้น ทั้งป้องกันการโจมตีระบบสาธารณูปโภค ระบบพลังงาน หรือแม้แต่ผลประโยชน์ทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หลังจากนี้นะคะ ทางสหรัฐอเมริกาและรัสเซียจะหารือกันต่อไปเกี่ยวกับแนวทางการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ หรือว่าการโจมตีเพื่อเรียกค่าไถ่และแก้ปัญหากลุ่มอาชญากรไซเบอร์ด้วย มณีนาถอ่อนพนา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน